สวัสดีค่ะขวัญเองนะคะ ก็ตกใจอยู่พี่กันมาอะไร เธอไปเล่นซะห้าห้าฉันท้าเธอ ขวัญก็เลยห้าห้าเล่นอะไร เขาบอกห้ามแอบดูก่อนนะ เคเคไหนๆก็ส่งลิงก์อะไรมา ข้อสอบธาตุพร้อมเฉลย true ปลูกปัญญา .com แคทด้วย ห้ามดูก่อนเอา feel สด อ่ะโอเคก็ได้ feel สดมา มา feel สดกันเลยดีกว่านะคะ เป็นรายละเอียดข้อสอบ เป็นเรื่องธาตุ ซึ่งมันเป็นเอ่อข้อสอบระดับชั้นมัธยมต้นวิชาวิทยาศาสตร์ โอ้ยตายตายตาย แค่ถามว่าถั่วเขียวโตขึ้นมาเป็นถั่วอะไร <laughs> ยังตอบไม่ได้เลย โอเคค่ะ เริ่มทำข้อสอบเลยนะคะ เอ่ออะ เอช ทู โอ อ่า เอช ทู โอ น่าจะเป็นไฮโดรเจนปะ <laughs> ไม่ใช่เหรอวะ H เอ้ย เอ้ย ไฮโดรเจนดิ อ่ะ โอเค ต่อไป ซี โอ ทู คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ น่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ <laughs> มั่ว H เท่ากับไฮโดรเจนดิ เอ่อ ฮีเหรอ ทองแดง ฮีเลียม ฮีเลียมแล้วกันค่ะ เอ ยู เท่ากับ เราจะไม่รู้ไหมเนี่ยมันคือหอยอะไรทองคำแล้วกันอะ Fe เหล็กดิ มัวมาก C เท่ากับ เอ่อ คาร์บอนเนาะ ผมไม่ใช่แคลเซียมหรอก โอ ทู ก็น่าจะเป็นออกออกซิเจน ออกซิเจนมันอะไรวะ ลืมอะเอาออกซิเจนแล้วกันกูมั่ว <laughs> ซี เอ นี่ก็เป็นคาร์บอนแคลเซียม มันถามไปแล้วปะ งงๆแล้วเนี่ยอ่าแคลเซียมแล้วกัน <laughs> แคลเซียม N ไนโตรเจนดิ N H ก็ประหลอดดิ C U เงินปะ K โพแทสเซียม ฮีเลียม โพแทสเซียมไปเลย P ฟอสฟอรัส Na โซเดียม อาร์กอน อาร์กอน มั่ว Ag เออมันถามคำถามเดิมปะเนี่ย A R อาร์กอน อ่ะ กูเอาง่ายๆเลยนะ Si ซิลิคอนเลยแล้วกัน S โซเดียมแล้วกันค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย B B plus พรานเซียม โบราณ นี่เลยโบรอน โบรอน ไม่ใช่โบราณ โบรอน จะถูกกี่ข้อเหอะ <laughs> ตอบมั่วมาก เฮ้ย ผ่าน เอ้ยยินดีด้วยคุณผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ คุณทำได้ สิบสี่ คะแนนจากทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน คุณใช้เวลาทั้งหมด สอง นาที อ่า กลับไปหน้าคลังข้อสอบ เฉลยข้อสอบ โอ้ และคืออะไร และอะไรคือไวรัส เอ๊ะ งงเด็ก ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวนะ เราถือว่าเราอยู่ในระดับ เอ่อ ระดับที่สิบสี่เหรอ อยู่ในกลุ่ม ก็ถือว่ายังโอเคนะ ยังได้ ยังผ่านเกณฑ์นะคะ แล้วทำไมมันกดเฉลยข้อสอบไม่ได้อะคะ โอเค อ๋อ เอช ทู โอ แปลว่า เออ น้ำถูกแล้ว เออ ทำไมฉลาด <laughs> อ่า เออ คาร์บอนไดออกไซด์ถูก H ไฮโดรเจน อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเราตอบถูกวะ งงแล้วเนี่ย หรือว่าอย่างนี้คือเราถูกอะ เหล็ก แคลเซียม โอ ทู ออกซิเจน ซี เอ คาร์บอน เออ แคลเซียมเหรอ อ๋อ N ก็ไนโตรเจน เออ ถูกแล้ว อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดเราตอบ มันนี่คือผิด เออ คือเราตอบผิด อุตตา โห พี่การไม่รู้ซะแล้ว เราอะเทียนเซียนเว้ย เซียน <laughs> วิทยาศาสตร์ชาติเจริญอะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้ว บาย